อ่าสวัสดีทุกคน อ่าวิดีโอในสัปดาห์นี้นะครับเราก็จะ อ่า ว่ากันต่อนะในเรื่องของคำศัพท์ในหมวดของสถาปัตยกรรมนะ คำศัพท์ในหมวดของสถาปัตยกรรมซึ่งสถาปัตยกรรมก็คือสิ่งก่อสร้าง นะ แล้วก็ที่เราเรียนอยู่นี้ก็คือสิ่งก่อสร้างสำคัญในวัดหรือสิ่งก่อสร้างสำคัญในทางศาสนา นะ สาเหตุเพราะว่าเราเรียนเพื่อที่จะ ไปใช้อธิบายนำชม นะ ในขณะที่เราทำทัวร์นะครับ สิ่งก่อสร้างที่สำคัญในทางศาสนา หรือในวัดเนี่ยนะ ก็ที่เรารีวิวไป นะครั้งที่แล้วนะครับ สถาปัตยกรรมนะ เห็นไหม ก็จะมีอาคารโบสถ์วิหาร นะอาคารโบสถ์วิหาร มีสถูปเจดีย์มีพระปรางค์ พระมณฑป และสิ่งก่อสร้างอื่นๆนะครับ ในวิดีโอครั้งที่แล้วเราเพิ่งจบสถาปัตยกรรม ประเภทแรกก็คืออาคารโบสถ์วิหาร ซึ่งอาคารโบสถ์วิหารนะส่วนใหญ่ ที่นิยมสร้างในวัดก็คือ อาคารแบบไทยประเพณี หมายถึง อาคารที่มีหลังคาทรงจั่วสูง และมีเครื่องประดับหลังคาได้แก่ช่อฟ้าใบระกานาคสะดุ้งหางหงส์นะจบไปแล้วนะครับ แล้วเราก็เรียนทั้งสามส่วนก็คือทั้งเครื่องบนหลังคาทั้งตัวอาคาร แล้วก็ส่วนฐานนะ วันนี้ หรือสัปดาห์นี้เราก็จะมาขึ้นสถาปัตยกรรมแบบที่สองก็คือสถูปเจดีย์นะครับสถูปเจดีย์อ่ะไปดูรูปนะ นี่คือสถาปัตยกรรมในภาพรวมในวัดนะอันนี้ เรียกว่าอาคารโบสถ์วิหาร นะ อันนี้ หลังนี้เรียกว่าอาคารโบสถ์วิหาร หลังนี้เรียกอาคารโบสถ์วิหาร ส่วนสิ่งก่อสร้างพวกนี้พวกนี้นี่พวกนี้ถือว่าเป็นเจดีย์ทั้งหมดเลยนะ เจดีย์ ถือว่าเป็นคำรวมๆนะเดี๋ยวเราจะมาสรุปว่าเจดีย์คืออะไร แล้วก็ อันนี้เรียกเหมือนกับว่าเรายกตัวอย่างว่าเจดีย์คือนามสกุลนะดังนั้นพวกนี้มีนามสกุลเดียวกันหมดเลยก็คือนามสกุลเจดีย์ แต่ชื่อ ชื่อหน้าอันนี้เรียกว่าสถูป อันนี้หลังนี้เรียกว่ามณฑป หลังนี้เรียกว่าพระปรางเนี่ยพระปราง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  ส่วนอันนี้เรียกว่าสถูปสถูปสถูปนะอันนี้เรียกมณฑป อันนี้เรียกปรางนะครับ อันวันนี้เราก็จะมาขึ้นสถูปเจดีย์นะอย่าลืมนะสถูปก็คือเจดีย์ประเภทหนึ่ง ดังนั้น ก่อนที่จะลงไปถึงรูปแบบของสถูปเจดีย์ในแต่ละสมัยเนี่ยนะอาจารย์ขออธิบาย คำรวมในภาพรวมของคำว่าเจดีย์นะ นักศึกษาก็เตรียมสมุดเตรียมเอกสารมาจด นะคะ อ่ะ คำว่าเจดีย์ เนี่ยความรู้เรื่องพระเจดีย์นะลูก คำว่าเจดีย์ของไทยนะมาจากคำในภาษาอินเดียภาษาบาลีนะ เจดีย์มาจากคำภาษาบาลี ว่า JETIYA นะ JETIYA เนี่ยอย่างนี้เรียกธรรม JETIYA เห็นไหมครับ JETIYA นะ แปลว่าที่ระลึกถึง หรือที่ กราบไหว้บูชานะเพื่อระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจำไหมนะ เจดีย์ หมายถึง สถานที่ที่เราเคารพ นะนับถือ หรือสถานที่หรือสิ่งที่เรา นำมากราบไหว้บูชา เพื่อระลึกถึง พระพุทธองค์ นะ เราระลึกถึงในพระมหาปัญญาธิคุณ เราระลึกถึงในพระมหา บริสุทธิคุณ และเราระลึกถึงในมหา เมตตาธิคุณของพระพุทธองค์นะอันสิ่งต่างๆไม่ว่าอะไรก็ตามที่เรากราบไหว้และเราระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าสิ่งนั้นจะเรียกว่าเจดีย์ได้ทั้งหมดเลยนะ สมมุติอาจารย์ชลี ส่วนตัวนะเอาขวดน้ำมาหนึ่งขวด ขวดใส่น้ำ แล้วขวดใส่น้ำเนี่ยไม่รู้เป็นอะไร เวลาเห็นขวดใส่น้ำนี้ทีไรนึกถึงพระพุทธเจ้าทุกที ก็เลยเอาขวดน้ำนี่มาไหว้ เช้าขึ้นมาก็สวดมนต์ พุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังว่าไป พอตอนเย็นใหม่แล้วมาไหว้ขวดน้ำนะกล่าวสรรเสริญพระพุทธเจ้าอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะ อันขวดน้ำนี้ ก็จะเรียกว่าเป็นเจดีย์ประเภทหนึ่งก็ได้นะ เพราะเป็นที่ระลึก ที่ที่เรากราบไหว้ระลึกถึงพระพุทธองค์นะอ่ะ สรุปเจดีย์มาจากคำว่า JETIYA หมายถึงสิ่งที่เรากราบไหว้บูชาเพื่อระลึกถึงพระพุทธองค์ ดัดใหม่จดต่อ สิ่งต่างๆเหล่านี้ มีมากมาย นะสิ่งต่างๆเหล่านี้มีมากมาย หลายชนิด ดังนั้น เราจึงสามารถจัดกลุ่ม JETIYA ต่างๆนี้ ออกเป็นสี่ประเภท นะ สิ่งต่างๆนะ สิ่งต่างๆมากมายสิ่งต่างเหล่านี้มีมากมายหลายชนิด ดังนั้นเราจึงสามารถจัดกลุ่มพระเจดีย์ ออกใหญ่ๆเป็นสี่ประเภท ได้แก่ หนึ่ง ธรรมขอโทษหนึ่งธาตุเจดีย์ ธาตุเจดีย์ นะ จดต่อไปก่อนนะลูกธาตุเจดีย์คือ สิ่ง นะสิ่ง หรือสิ่งก่อสร้าง ที่ใช้บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุ ธาตุเจดีย์ คือสิ่งก่อสร้างที่ สร้างขึ้นมาเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธองค์ ไม่ว่าพระบรมสารีริกธาตุนั้นจะเป็นของจริง หรือจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่เราจำลองขึ้นมาก็ตามนะ เมื่อเอาไปบรรจุใน สิ่งก่อสร้างนั้น จะเรียกว่าธาตุเจดีย์ ดังนั้นตรงกลางเขาจึงมักเรียกว่าเรือนธาตุนี่เป็นต้นนะ อ่ะ สอง ธรรมเจดีย์ นะลูกธรรมเจดีย์ธรรมะก็คือหลักคำสอนนะ ธรรมเจดีย์ คือ คือ สิ่งที่มีความเชื่อมโยง สิ่งต่างๆที่มีความเชื่อมโยง กับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ นะ สิ่งต่างๆที่มีความเชื่อมโยงกับหลักธรรมคำสอนหรือเป็นสัญลักษณ์ในคำสอนของพระพุทธองค์ เรียกธรรมเจดีย์นะ สามบริโภคเจดีย์ บริโภค อันนี้ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเจดีย์กินได้นะลูกเดี๋ยวเข้าใจผิดเห็นคำว่าบริโภค บริโภคเจดีย์คือ นะคือ สถานที่ สถานที่ สำคัญ หรือ สิ่งก่อสร้าง เพื่อระลึกถึงสถานที่สำคัญ ที่พระพุทธองค์เคยใช้ นะ หรือเกี่ยวกับ พุทธประวัติของพระพุทธองค์นะเรียกบริโภคเจดีย์ นอกจากนี้ ยังรวมสิ่งก่อสร้าง ที่บรรจุข้าวของเครื่องใช้ถวายเป็นพุทธบูชา สิ่งก่อสร้าง ที่เราเอาเครื่องใช้พระสงฆ์เข้าไปเช่น ใส่ บรรจุบาตรบรรจุบรรจุผ้าไตรจีวรบรรจุกรดบรรจุของใช้ของพระสงฆ์นะ ที่กรองน้ำบรรจุเสื่อบรรจุอะไรต่างๆนะถวายเป็นพุทธบูชา อันนั้นก็เรียกว่าบริโภคเจดีย์ได้นะ ประเภทที่สี่อุเทสิกะเจดีย์ อุเทสิกะแปลว่าสิ่งทดแทนนะ ฉะนั้น อุเทสิกะเจดีย์ก็คือสิ่งที่เรานำมากราบไหว้ทดแทนพระพุทธองค์คือเห็นปั๊บ รู้เลยว่านี่คือพระพุทธเจ้านี่เป็นต้นนะสิ่งทดแทนอ่ะ เราจะไปลงละเอียดทีละประเภทนิดหนึ่งนะธาตุเจดีย์ก่อน เป็นยังไงลูก ธาตุเจดีย์ลักษณะหน้าตาเนี่ย ก็คือสิ่งก่อสร้างพวกนี้ เนี่ยเรียกว่าธาตุเจดีย์นะ เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเข้าไปข้างใน นั้น สิ่งก่อสร้างพวกนี้เราก็เรียกแตกต่างกันตามลักษณะรูปแบบถ้าเป็นอย่างนี้เรียกสถูปเห็นไหมสถูปเจดีย์ ถ้าเป็นอย่างนี้ นะ เรียกว่าพระปราง เนี่ยเป็นฝักข้าวโพดแบบนี้เรียกพระปรางเจดีย์นะปราง สถูปนามสกุลเดียวกันคือนามสกุลเจดีย์ นะ หรืออย่างนี้ เนี่ยที่นิยมในวัฒนธรรมทางเหนือหรือวัฒนธรรมทางอีสานก็เป็นเจดีย์ประเภทหนึ่งแต่เขาเรียกในภาษาถิ่นว่ากู กอไก่สระอูไม่เอกกูอย่างนี้เรียกว่ากูเต้านี่เป็นต้นนะ ก็ถือว่าเป็นธาตุเจดีย์ คือสร้างมาเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ นะ หรือบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุจำลองนะ นอกจากนี้ยังรวมกู่หรือ สถูปที่สร้างขึ้นมา บรรจุอัฐิของพระอริยสงฆ์ด้วยหรือบุคคลสำคัญด้วยนะ อันนั้นคือรุ่นหลังแล้วก็คือพัฒนามา คือสร้างเป็นรูปแบบเดียวกันแต่ใส่อัฐิของคนตายแทน นะครบหมายหมายถึงว่า พระอริยสงฆ์หรือพระจักรพรรดิราชพระเจ้าแผ่นดินอะไรพวกนั้นนะอ่ะอันนี้เรียกว่า สถูปเจดีย์ปรางเจดีย์กู่พระเจดีย์เป็นต้นทั้งหมดนี้ เป็นประเภทที่หนึ่งเรียกว่า ธาตุเจดีย์นะครับ ส่วนประเภทที่สอง ธรรมเจดีย์ บอกแล้วว่าธรรมะเนี่ยก็คือเกี่ยวข้องกับ หลักคำสอนของพระพุทธองค์ เหตุการณ์ก็คือว่าเมื่อพระองค์ดับขันธ์ปรินิพพานตอนที่พระพุทธเจ้าดับขันธ์ปรินิพพานในวันเพ็ญเดือนหกนะ เมื่อ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีที่ผ่านมานะณโคนต้น โคนต้นรังคู่นี่คือต้นรัง นะหรือดงรังก็คือต้นสาละ มีพระแท่นหินแบบนี้ก็จะเรียกพระแท่นว่าพระแท่นดงรังนะ แล้วก็ส่งให้พระพุทธเลขาพระอานนท์ปูผ้า พระองค์ก็ ประทับนะสีหไสยาสน์นะ แล้วก็ เข้าฌานดับขันธ์ปรินิพพาน เข้าฌานปฐมฌาน จบจากปฐมฌานไปพักหนึ่งก็เข้าไปสู่ทุติยฌาน อยู่ในทุติยฌาน กำลังจะเข้าสู่ตติยฌาน แต่พระพุทธองค์ทรง นึก นึกบางอย่างได้ก็เลย กลับลงมาใหม่มาสู่ย้อนกลับมาสู่ปฐมฌาน แล้วก็ลืมพระเนตรขึ้นลืมตา แล้วก็กล่าวกับพระสงฆ์ที่นั่งเฝ้าอยู่นะพวกพระอริยสงฆ์ทั้งหลายนะนะ พระองค์กล่าวว่าหันทธานิภิกขเว อมันตยามิโววยะธัมมาสังขาราปมาเทถะสัมปาเทถะ อ่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ เราขอเตือน ทั้ง เราขอเตือน เจ้าทั้งหลายว่า สังขารของเรานั้นมันไม่เที่ยง ขอให้เราเราทั้งหลายจงอยู่ได้ด้วยความไม่ประมาทเถิด และนี่คือคำ keyword นับแต่นี้สืบไป ขอให้ธรรมะของเราจงเป็นตัวแทนเราเถิด หากมีข้อสิกขาบทข้อใดสามารถลดละอนุโลมได้ ก็ให้ร่วมกันอนุโลมเถิดนะนะนี่คือคำปัจฉิมโอวาทคือคำพูดครั้งสุดท้ายก่อนปรินิพพาน ดังนั้น ผู้คนทั้งหลายก็จึงถือว่าธรรมะของพระพุทธองค์ก็คือตัวแทนของพระพุทธองค์ที่เราสามารถกราบไหว้บูชาระลึกถึงพระพุทธองค์ได้นะเพราะพระองค์สั่งว่านับแต่นี้ต่อไปขอให้ธรรมะของเราจะเป็นตัวแทนเราเถิดนะ นั้นอะไรบ้างลูก ที่เห็นแล้ว ว่าเป็นสัญลักษณ์ในหลักธรรมของพระพุทธองค์ นะ อ่ะเช่น พระไตรปิฎกเห็นไหมลูกตู้ใส่พระไตรปิฎกเนี่ยก็หมายถึงสัญลักษณ์ในหลักธรรมของพระพุทธองค์พระไตรปิฎกคือธรรมะของพระพุทธเจ้า มันรวมไปถึงหอพระไตรปิฎกด้วยนะงั้น มณฑปหอไตรเนี่ยถือว่าเป็นเจดีย์ประเภทหนึ่ง ก็คือธรรมเจดีย์ของวัดนะ นะเพราะว่าเกี่ยวข้องกับหลักคำสอนนะครับ หรืออ่านี่ในประเทศสภาพพม่านะ ที่เมืองมันเดเล นะสร้างขึ้นโดย พระเจ้ามินดงกษัตริย์พม่าองค์ท้ายๆเลยนะ องค์ก่อนสุดท้ายเลยนะพระเจ้ามินดงเป็นพระบิดาของพระเจ้าสีปอกษัตริย์องค์สุดท้าย ครองราชย์ประมาณปี สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะพระองค์ทรงสร้างเมืองแมนเดเลขึ้น หลังจากสร้างเมืองแมนเดเลพระองค์ก็ทรงแสดง เขาเรียกอะไรอะ ความเป็นจักรพรรดิราชมหาศาสนูปถัมภกนะ ก็เลยให้พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายในพม่านะ ประชุมสังคายสังคายนาพระไตรปิฎก และหลังจากนั้น ให้เขียนพระไตรปิฎกบนแผ่นหินเนี่ยบนแผ่นหินพวกนี้ แล้วสร้างเป็น ลักษณะ เรียกว่า JETIYA วิหาราก็คือข้างล่างเป็นมณฑปมียอดเป็นเจดีย์ข้างบน เนี่ยมณฑปเจดีย์มณฑปเจดีย์ครอบไว้ดังนั้น มณฑปที่มียอดเป็นสถูปแบบเนี้ยก็ถือว่าเป็นธรรมเจดีย์ของวัดเห็นไหมลูกนะเจ็ดร้อยกว่าองค์เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย พวกนี้งั้นสีขาวๆพวกนี้ก็ถือว่าเป็นเจดีย์ประเภทหนึ่งเรียกว่าธรรมเจดีย์นะ ส่วนองค์กลางสีทองนี้ คือธาตุเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเป็นต้นนะ หรือ ธรรมจักรเนี่ยเราเรียนแล้วธรรมจักรก็คือสัญลักษณ์ประเภทหนึ่งนะครับ สัญลักษณ์ประเภทหนึ่งนะธรรมจักรที่ เป็น สัญลักษณ์ ใน คำสอนของพระพุทธองค์นะอันนี้เราเรียนแล้วก็คือใช้ลักษณะของล้อเกวียนนะเรียนแบบล้อเกวียนเป็นการเปรียบเปรยถึงการเดินทาง ของหลักธรรมนั่นเองนะ นี่คือประเภทที่สองนะครับ ธรรมเจดีย์ ส่วนประเภทที่สามบริโภคเจดีย์ก็คือสถานที่สำคัญ ง่ายๆเลยสถานที่เกิด สถานที่ทรงประสูตินะสถานที่ทรงตรัสรู้ สถานที่ทรงแสดงปฐมเทศนา แล้วก็สถานที่ทรง ดับขันธ์ปรินิพพานของพระพุทธเจ้า นะสถานที่พวกนั้นก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ระลึกถึงที่สำคัญที่พระพุทธองค์เคยใช้ นะถือว่าเป็นบริโภคเจดีย์นะอ่ะ พระองค์ทรงประสูติที่ลุมพินีวันนะ ระหว่างเมืองกบิลพัส กับเมืองเทวทหะเนี่ยนะ แล้วก็ทรงตรัสรู้ที่ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ใหญ่เขาเรียกว่าที่โพธิพฤกษ์มณฑลที่เมืองคยานะ แล้วก็ ทรงอะไรอ่ะ ทรง แสดงปฐมเทศนาที่เมืองพาราณสีนะที่ มฤคทายวัน นะแล้วก็ทรงดับขันธ์ปรินิพพานที่กุสินารา นั้นสถานที่ทั้งสี่แห่งเนี่ย รวมเรียกกันว่าสังเวชนียสถาน ก็ถือว่าสังเวชนียสถานเนี่ย เป็นบริโภคเจดีย์นะ หรือเราเรียนแล้วสัตตมหาสถานนะ อ่ะ หรือเอานี้ก่อน โลหะปราสาทวัดราชนัดดาเนี่ย แต่เดิมโลหะปราสาทเนี่ยแท้ที่จริงแล้วคือมหาสังคีกวิหาร ก็คือที่อยู่พระสงฆ์และตรงกลางข้างบนนั้นจะเป็นที่บรรจุนะ บรรจุสิ่งของสำคัญบรรจุอะไรต่ออะไรต่างๆหรือบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนอกจากนั้นยังมีซุ้มห้องต่างๆที่ถวายของเป็นพุทธบูชา ดังนั้นโลหะปราสาทเนี่ยเป็นที่รวมๆกันหมดเลยนะ นั้นในส่วนบางส่วนก็ถือว่าเป็นบริโภคเจดีย์นะเป็นที่ที่ถวายสิ่งของเพื่อเป็นพุทธบูชาแด่พระพุทธองค์นะ หรือ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นโพอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นบริโภคเจดีย์ดังนั้นเวลาเราไปวัดเห็นไหมลูกตามวัดเขาจึงนิยมปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ หรือต้นโพ ก็คือการสร้างเจดีย์ประเภทหนึ่งนะแล้วยิ่งในวัฒนธรรมภาคเหนือเห็นไหมถ้าเราไปทางล้านนา เราจะเห็นว่า ชาวบ้านศาสนิกชนทั้งหลายจะมีการเอาไม้มาค้ำกิ่งต้นโพ นะเขาเรียกว่าพิธีค้ำโพ นะ บางทีถ้า กิ่งใหญ่มากอย่างนี้เขาก็ใช้เป็นคานเหล็กขึ้นมาเลยค้ำ ถือว่าเป็นการช่วยค้ำ ค้ำจุนพระพุทธศาสนาด้วยงั้นต้นพระศรีมหาโพธิ์ ถือว่าเป็นบริโภคเจดีย์ประเภทหนึ่งในวัดนะ หรือเราเรียนแล้วสัตตมหาสถาน สัตตมหาสถานก็คือสถานที่สำคัญเจ็ดแห่ง ที่พระพุทธเจ้าเคยเสด็จไปสม เสวยวิมุตติสุข หลังจากทรงตรัสรู้นะ สถานที่เจ็ดแห่ง ได้แก่ปฐมสมโพธิบัลลังก์ทุติยะอนิมิตสังตติยะจงกรมเศรษฐังจตุถะรัตนครังปัญจะอัจฉปาลนิโคชกะมุจลินนันจะสัตตราชายตนังเจ็ดแห่ง ดังนั้น บางแห่งบางสถานที่เขามีการสร้างสัตตมหาสถานนี้ไว้ด้วยนะ ยกตัวอย่างเช่นที่วัดเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่ หรือที่วัดพระธาตุบางพวน จังหวัดหนองคาย หรือที่วัดสุทัศน์เทพวรารามที่กรุงเทพมหานครนั้นสัตตมหาสถานที่สร้างในวัด ก็ถือว่าเป็น บริโภคเจดีย์นะครับ ส่วนประเภทสุดท้ายคืออุเทสิกะเจดีย์ อุเทสิกะเจดีย์ก็คือสิ่งทดแทนเห็นปั๊บรู้ทันทีเลยว่านี่เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย เช่นพระพุทธรูปเห็นไหม หรือรอยพระพุทธบาทต่างๆพวกนี้นะงั้นพระพุทธรูปในวัดนะลูกนะจำไว้นะพระพุทธรูปเนี่ยก็ถือว่าเป็นเจดีย์ประเภทหนึ่งของวัด เรียกกันว่าอุเทสิกะเจดีย์นะ ดังนั้น เขาจึงมีลานเดินที่สำหรับเวียนเทียนอะไรอะไรต่างๆได้ หรือรอยพระพุทธบาทแบบนี้ ก็ถือเป็นอุเทสิกะเจดีย์นะคะ นี่หรือปราสาทนครหลวงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ เดิมเป็นปราสาทที่สร้างเพื่อจะให้เป็นที่ประทับ ในยามเสด็จนมัสการรอยพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรีสร้างในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะ ราวๆต้นคริสตศตวรรษที่สิบเจ็ดนะ แต่ภายหลังก็ถูกปล่อยทิ้งร้างไป นะแล้วก็ภายหลังก็ถูกเราๆสมัยรัชกาลที่สาม ก็ถูก บูรณะโดยเฉพาะในส่วนบนเนี่ยนะ โดยพระสงฆ์ผู้นำ อ่า เขาเรียกอะไรอะ กำลังบุญแรงศรัทธาจากชาวบ้านมา ซ่อมส่วนข้างบนนี้แล้วก็พัฒนาให้เป็น อุเทสิกะเจดีย์ก็คือประดิษฐานรอยพระพุทธบาทนะข้างบน นะในนี้นี่คือรอยพระพุทธบาท เขาเรียกว่า พระพุทธบาทสี่รอยนะก็คือรอยใหญ่แล้วก็รอยเล็กรอยเล็กรอยเล็ก นะอยู่ในที่เดียวกัน เรียกพระพุทธบาทสี่รอยอยู่ข้างบนนี้นะ ที่ปราสาทนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับอ่ะนี่สรุปพระเจดีย์นะมีสี่กลุ่ม สี่กลุ่มก็คือ มี ธาตุเจดีย์ธรรมเจดีย์บริโภคเจดีย์และอุเทสิกะเจดีย์นะครับ